หมอดูนั้นก็ไปบอกแม่หนูว่าหนูเป็นมะเร็ง
แล้วบอกว่าเป็นที่ไหน
เป็นที่เต้านมกับช่องคลอดแล้วทีนี้แม่ก็บอกว่าให้มารักษากับเขา
เราได้มีการบอกพ่อกับแม่เราไหมว่า หนูอาจจะไม่เป็นก็ได้นะ
หนูก็พูดไปแล้วว่าหนูยังไม่ได้เป็นอะไรเลยให้มารักษาทำไมพ่อกับแม่ก็เชื่อเขาอะค่ะ
โถ่เอ้ยลูกเอ้ย
โอ้โหโคตรเลวเลยอ่ะทำอะไรวะเนี่ย
ดูใช้ขากดเลยอะ
ไปรู้จักทางฝั่งของไอ้เจ้าร่างทรงคนนี้ได้ยังไง
มีคนแนะนำมาว่าแบบที่นั่นเปิดสำนักพอแม่ไปแล้วหมอดูก็ดูดวงให้แม่ว่าแม่เป็นมะเร็งพอแม่รู้ว่าแม่เป็นมะเร็งแล้วแล้วทีนี้หมอดูก็บอกว่าให้แม่ต้มยาแล้วก็รักษากับเขา เพื่อที่จะได้หายสักระยะหนึ่งแล้วหมอดูนั้นก็ไปบอกแม่หนูว่าหนูเป็นมะเร็งอีกทีหนึ่ง
ตัวผู้ชายหรือผู้หญิงบอกว่าเราเป็นมะเร็ง
ทั้งสองคนเลยค่ะ
แล้วบอกว่าเป็นที่ไหน
เป็นที่เต้านมกับช่องคลอด
พอแม่ฟังเท่านั้นขออภัยนะแม่หูตาแหกเลย
ใช่ค่ะแล้วทีนี้แม่ก็บอกว่าให้มารักษากับเขาแล้วทีนี้ก็ให้ต้มยาแล้วก็รักษา
อืม
ตอนแรกก็มีการพ่นพลูกับหมากก่อนแล้วก็แบบถอดผ้าไปทั้งตัวเลยค่ะแล้วก็พ่นทั้งตัวเลยแล้วทีนี้พอหลังๆจากนั้นก็มาทาทาน้ำมันค่ะ
เออ เสร็จแล้วเนี่ยเราได้มีการบอกพ่อกับแม่เราไหมว่า หนูอาจจะไม่เป็นก็ได้นะ
หนูก็พูดไปแล้วว่าหนูยังไม่ได้เป็นอะไรเลยให้มารักษาทำไมพ่อกับแม่ก็เชื่อเขาอะค่ะเวลาไปรักษาต้องจ่ายวันละหนึ่งร้อยด้วยนะคะยืดเป็นพานอะพานดอกไม้ธูปเทียนหมากพลูอะค่ะพอหลังจากนั้นมาก็ให้ต้มยาอีกค่ะหม้อแรกกับสามพันสามหม้อหลังหม้อละสามร้อยต้องต้มไปเรื่อยๆจนว่าจะหาย
เดือนหนึ่งเนี่ยเราต้องทำทั้งหมดเนี่ยกี่ครั้งลูก
เดือนประมาณสองครั้งค่ะ
ไปมานานแค่ไหนลูก
ก็นานนานมากแล้วค่ะเป็นปีค่ะ
เป็นปีไหม ฮะแล้วกินไหมไม่กิน
ไม่คิด
กลัวไงคะกลัวว่ามันจะสะสมในร่างกายเป็นเวลานานๆนะคะ
อืม น้องสาวเราคือแม่เขาเนี่ยทำไมถึงเชื่อทำไมเขาบอกไหม
ป้าเคยเตือนเขาครั้งหนึ่งนะแต่เขาไม่ฟังอ่ะก็แบบเขาหลงไปอะค่ะเหมือนเหมือนเหมือนถูกชักจูงเหมือนถูกแบบล้างสมองแบบเชื่อไปหมดเลยอะ
ไปทำไมถึงไม่หาหมอตอนนั้นหนูไม่ไหว
ใช่ค่ะตอนนั้นหนูอยู่สมุยตอนนั้นหนูก็รบกับแม่แม่จะให้กลับมาแล้วหนูไม่อยากกลับมาแล้วหนูก็เลยตัดสินใจไปตรวจ
หมอว่าไง
หมอว่าไม่มีอะไรผิดปกติร่างกายแข็งแรง
ไม่ได้เป็นมะเร็งเลยเอาใบนี้ไปให้แม่ดูไหมให้พ่อดูไหม
ใช่ค่ะ หนูส่งให้ดูในแชทค่ะ
พ่อแม่เชื่อไหม
ก็ไม่เชื่ออีกก็ให้หนูกลับไปรักษาต่อเหมือนเดิม
ไม่เชื่อ
ใช่
ไม่เชื่อหมอคือไม่เชื่อแพทย์แผนปัจจุบันว่าตรวจไม่เจอมะเร็ง
ใช่
แต่กลับไปเชื่อไอ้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 เขียว
ใช่ค่ะ
วันนั้นรู้สึกอึดอัดไม่ไหวแล้ว
ใช่ค่ะใช่หนูหนีไปอยู่ห้องเพื่อนแต่หนูบอกพ่อกับแม่ว่าหนูไปทำงานกลุ่ม
หนี อืม
ทีนี้หนูก็ตัดสินใจว่าโทรไปปรึกษากับน้าน้าป้าป้าทีนี้ก็เลยไปที่พี่เจ๊กอะนักข่าวอะ
น้องเขาก็ไปติดต่อกับนักข่าวค่ะ แล้วก็เขาลง
ก็เอาหลักฐานให้นักข่าวดู
ปฏิบัติเลย ค่ะ
อ่า
เขาก็ลงปฏิบัติคืนนั้นเลยค่ะ
เห็นว่าไปแจ้งความแล้ว
ค่ะ
คือในส่วนของกฎหมายนิดหนึ่งนะครับ ก็คือว่าอยากให้ไปผู้เสียหายรายอื่นออกมาแจ้งความ เพราะกรณีนี้มันเป็นความผิดฐานอนาจารกรณีนี้ดูการกระทำความผิดเป็นกรรมกรรม รวมถึงกรณีของการฉ้อโกง เป็นการหลอกลวงปกปิดข้อความจริงนี้ก็มีโทษจำคุก สาม ปีปรับ หกหมื่น และตอนนี้ได้ไปคัดค้านการประกันตรงประกันตัวหรือเปล่าครับ
คัดค้านค่ะ
คัดค้านค่ะ
มันมีล่าสุดมีน้องคนหนึ่งนะฮะ
ครับ
ชื่อน้องส้ม
ค่ะ
นะอายุแค่สิบสองนะ
ค่ะ
ยังไงฮะ
น้องโดนบังคับอะค่ะทำการรักษาค่ะ โดยที่น้องไม่ยินยอมน้องร้องไห้ขอความช่วยเหลือกรี๊ดเลยอะค่ะ
ให้นวด
กดจับแล้วเขาก็มีการทำอะไรไม่รู้ถูนวดอะไรไม่รู้อะค่ะ
อันนั้นพ่อแม่เขาก็เชื่อใช่ไหม
พ่อแม่เขาไม่รู้เรื่อง พ่อแม่เขาทำงานอีกที่นึงค่ะส่วนเด็กอยู่กับ
อ๋อเหรอแล้วใครพาไปอ่ะ
ยาย
ตากับยายค่ะ แต่แต่ตากับยายเชื่อเชื่อมากไปอยู่ที่นั่นเหมือนกันค่ะ
ตากับยายเชื่อ โอ้ล่าสุดนะฮะมีคนคนหนึ่งครับชื่อว่าพี่โพนะฮะพี่โพนะเป็นนามสมมุตินะพี่โพนี่เขาบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยเมียเขาเคยไปรักษากับฤาษีไอ้ไอ้เขียวเนี่ย
เออ
สุดท้ายเมียตายเลยพี่โพไปรู้จักไอ้เขียวกับไอ้ไอ้พุทธได้ไงฮะ
ผมไม่รู้จักโดยการชักนำของตายายของน้องส้มนั่นแหละพอดีผมพาแฟนผมไปซาวที่คลินิกที่ในเมืองสุราษฎร์ผมบอกว่าพบก้อนเนื้อในในเต้านม
อืม อืม
แล้วมาโรงพยาบาลสุราษฎร์เขาก็บอกว่าเป็นมะเร็งระยะที่สามแล้วก็ไปรับรักษาที่โรงพยาบาลนั่นแหละเสร็จแล้วไปรักษาที่หมอพุทธนี่แหละประมาณสามเดือนเขาบอกว่าเขาชีวิตเขาเป็นเดิมพันว่ามะเร็งของแฟนผมเนี่ยหายภายในสามเดือนเอาชีวิตเขาเป็นเดิมพันหนึ่งเดือนแล้วสองเดือนแล้วพอเดือนที่สามผมบอกว่าถ้าภายในสามเดือนเนี่ยเอาชีวิตเป็นเดิมพันเนี่ยผมต้องดีขึ้นหนึ่งสองต้องดีขึ้นพอเดือนที่สามปั๊บพี่หนุ่มรู้เปล่าว่าผมต้องประคองปีกแล้วครับนมแฟนผมอ่ะแทบจะระเบิดเลยน้ำหนองน้ำเหลืองไหลผมทำใจไม่ได้อ่ะ
โอ้
หลังจากนั้นพอรักษาไปประมาณร่วมสามเดือนแล้วพอกลางคืนลูกชายลูกสาวบอกพ่อแม่หายใจไม่ค่อยออกแล้วเสร็จแล้วพาส่งโรงพยาบาลตีสามไปอยู่โรงพยาบาลสุราษฎร์ไม่เต็มคืนด้วยเสียชีวิตครับ
วิธีการรักษาของไอ้ผัวเมียคู่นี้ก็คือไอ้เขียวกับไอ้พุทธเนี่ยมันรักษายังไง
ครับผมพูดจากใจจริงว่าผมไม่รู้ว่าต้องแก้ผ้าต้องคลำถ้าว่าดูอย่างนั้นเหมือนกับที่การพูดเลยเมื่อกี้ถ้าผมดูอย่างนั้นผมเตะตายอยู่แล้วผมแค้นมากเมียผมตายคนเท่ากับชีวิตคนหาไม่ได้อะพี่พี่หนุ่มครับถ้าเอายาอะไรไปกินแทรกนะของแม่กินเลยขอให้กินแต่ของเขาอย่างเดียวเลย
อ๋อ
กินจนตายอ่ะ
ตอนที่ภรรยาพี่เสียชีวิตตอนนั้นเองเนี่ยเอ่อตัวพี่เองได้มีการติดต่อกลับไปหาไอ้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 เขียวกับไอ้นี่ไง
เกี่ยวไหมพี่
พอเมียผมตายก็บอกเมียผมค้างอยู่ตั้งเงามือผมบอกไปโทรหาเมียผมแล้วกันผมแค้นอย่างแรงคำนี้เพราะอะไรรู้ไหมพี่ขนาดเมียผมตายคนที่ชักชวนไปไม่เหยียบมาแต่นิดเดียวไม่พุทธไอ้ไอ้เนี่ยไอ้สองตัวเนี้ย
ครับ
อืม
เออ
มันก็ยังไม่เข้ามาใกล้เลยงานศพเมียผมอ่ะมันคนทำให้ตาย
กรณีการรักษาแบบนี้ถือว่าถามความเห็นผมคือมีส่วนที่เข้าข่ายเจตนาฆ่าได้
อืม
เพราะว่าการที่เขารู้อยู่แล้วว่าการรักษามะเร็งแล้วให้มากินยาแบบนี้เชื้อมะเร็งน่าจะลุกลาม
อืม
แล้วก็ปล่อยให้ตัวผู้ป่วยเนี่ยรักษาตามยถากรรมแบบนี้ผมว่าเกินไปจริง
ก็คงจะต้องเตือนกันไว้นะครับอย่าไปหลงเชื่อแบบนี้พ่อแม่ของน้อง ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าน้องเนี่ยป่วยหรือไม่ป่วยแต่ไปฟังบุคคลสองคนแล้วบอกว่าเนี่ยลูกมึงป่วยแล้วให้เอาไปรักษาเอาไปรักษาแบบผิดวิธีและสุดท้ายยืนยันมาแล้วโดยแพทย์แผนปัจจุบันว่าไม่ได้เป็นมะเร็ง